แป๊บเดียวนะครับ เพียงห้านาทีสิบนาที
มาเลยเลย
น้องโฟกัสเป็นคนแทงคุณแม่ก็เป็นคนปลูกโอ้โห
มาเลยเลย
น้องโฟกัสเจาะหลุมให้ อ่าส่งให้คุณแม่แล้วครับเร็วนิดนึงนะครับโอ้โหสุดยอดเลย สนุกไหมน้องโฟกัส
สนุก
สนุกใช่ไหม
ฮัลโหลครับพูดดังๆลูก
สนุกนะ
อ่าโอเคนะครับ ตั้งแต่เขามาปลูกต้นไม้ครับ จากเด็กที่ดื้อเล่นเกมเอาแต่ใจหงุดหงิดอารมณ์เสียอันนี้ก็นิ่งมีอารมณ์มีความสุขนะครับ นะครับ สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ
หันหน้ามาทางนี้เออ
เดี๋ยวน้องโฟกัสจะขายกระถางเท่าไหร่นะห้าสิบเก้าใช่ไหม ห้าสิบเก้าสองกระถางร้อยนะครับ ก็จะขายถ้ามันออกดอกที่บ้าน มีคนมาจองไว้แล้วหลายกระถางอยู่ครับ เราดูพันธุ์ว่าจะออกสีไหนนะฮะ เราซื้อมายังไม่รู้สีพันธุ์นะครับ ถ้าดอกสวยเราก็จะเก็บเป็นพันธุ์ไว้ต่อไป นะครับ นี่คือน้องโฟกัส นะครับ เด็กรุ่นใหม่นะฮะ ช่วยพ่อแม่นะหาเงินแต่เด็กเลยนะครับผม ครับผมคอยอุดหนุนน้องโฟกัสด้วยนะครับ
ตอนนั้นนะก็ล้างรถ
แป๊บเดียวผมมากินน้ำแป๊บเดียวพี่ดู แม่กับโฟกัสกับคุณโฟกัสนะครับทำงานแป๊บเดียวโอ้โหจะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้วสุดยอดเลย นี่เลยเหลือไม่กี่อันครับ นู่นเลยครับไปเสียบนู่นเลยครับคุณโฟกัสครับใช่ไหม
กลับไปฝั่งนู้นเลยครับ
รอปลูก เสียบเสียบเลยเดินเลยลุกไปเสียบเลย
มันเหลือกี่อันแล้วตอนนี้
เหลือเหลือไม่เยอะเสียบให้หมดเลยอ่า โอ้โห สุดยอดเลยครับ ครอบครัวพันไม้ บุพภาสิรินะครับนามคุณบุพภาสิริ บุพภาสิริพันไม้นะครับ ผมเป็นดอกไม้แห่งความโชคดีนี่คือต้นเศรษฐีตื่นสายนะฮะ เป็นเศรษฐีเท่านั้นครับ ถึงจะตื่นสายได้นะครับเห็นไหมครับ โอ้โห คุณโฟกัสเขา พิถีพิถันมากในการวางตำแหน่งในการเสียบ ต้นไม้ปลูกนะครับ สุดยอดเลยครับคุณโฟกัสครับ สุดยอดเลยครับ
มาเร็วๆไม่ใช่ขายต้มกระท่อมนะ
อ่า
เออโต๊ะกระทอก็ขาย
เพื่อนมาหาไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูกิจการคุณโฟกัสหน่อยโฟกัสฟาร์มต้นไม้โฟกัสพาวเวอร์ไปยินดีกับเพื่อนๆหน่อยขอให้ขอให้ร่ำรวยๆหน่อยเพื่อนวันนี้
นี่เลย
บอกเพื่อนนี่บอกเพื่อนบอกเพื่อนขอให้ร่ำร่ำรวยหน่อยเด้
ขอให้ร่ำรวยๆหน่อย
อ่าขายดีๆนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ครับครับ โอเคโอ้เพื่อนมาอวยพรให้สุดยอดเลย พิถีพิถันมากเลยคุณโฟกัส โฟกัสพาวเวอร์
เอาต้นไม้
flower flower หมายถึงต้นไม้ดอกไม้นะครับ
กา
นี่เริ่มก็เริ่มต้นครับ จุดนี้ครับ
มีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลย
แต่ว่าพอโตซื้อที่ไว้แล้วครับ ที่สุพรรณนะเป็นไร่นะครับเอาไว้ให้น้องไปปลูกที่นู่นเมื่อโตขึ้นอีกสักปีสองปี
มาแล้วลูกแล้วถอยเข้าไปอีกมาแล้วถอยเข้าไปอีกเดี๋ยวแม่
นะครับคุณพ่อเขาก็จัดการชื่นชอบ
อ่ะลูกอ่ะ
ต้นกระท่อม เพาะพันธุ์ต่อกิ่ง
อ้าวหนูโยกไปทางนู้นเลยลูก
ทาบกิ่ง
อ้าวไม่น่านี่หรอ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวมันก็มั่วอีก
นะครับนะ เห็นไหมครับกิจกรรมครอบครัวครับ ดีกว่าให้เด็กเล่นเกมเนี่ย YouTube ดูแล้วเบื่อแล้วครับ มาทำงานกันจริงออกกำลังกายครับเหงื่อออก นะครับ ร่างกายเหงื่อออกนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ยอดเลยครับ มานะครับเขาจะมัดให้อย่างนี้นะฮะเราจะมัดอย่างนี้ไป นี่คุณนานาก็ปลูกง่ายไหมคุณนานา
ปลูกง่ายครับ
คุณแม่นานาปลูกง่ายฮะเสียบเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวคุณแม่ปลูกแล้วเอาไปขายเลยครับ
อันนี้เราจะปลูกไว้ทำเป็นพันธุ์นะครับ ก็
ลูกค้ามาสาวไว้หลายแล้วครับ
สั่ง ลูกค้าสั่งไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวถ้าออกดอกสะพั่งเนี่ยโอ้โหไม่ยังพูดเลยครับ สุดยอด
เอาไปผ่ากีก็ได้ครับ
นะครับ นู่นดูลูกชายช่วยงาน สุดยอดนู่นคุณพ่อเขา
จากเดเตเกไม่เล่เกแล้วครับมาปลูกคุณนายติดสายกับแม่จ๋าแล้วครับ
กำลัง เอาดีเลย คุณโฟกัสครับ ทักทายผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมน่ารักนะครับน่ารักนะครับ ใครจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะครับ นี่น้องโฟกัสเดี๋ยว
แต่เรียลูกกระถางไง
ปลูกเองนะครับ ทำเองปลูกเองขายเองด้วยโฟกัสพาวเวอร์
กับดาว
โอ้สุดยอดเลยครับผม เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับ กิจกรรมในครอบครัวในบ้านนะครับ สุดยอดนะครับอุดหนุนคุณโฟกัสด้วยนะครับ